นี่นะครับผมได้วัตถุดิบมานะครับเป็นไก่ดำเนาะ จากที่ตลาดเลยนะครับไก่ดำเดี๋ยวเราจะมาแกงนะครับ แกงคั่ว ดอกแคนะครับนี่นะดอกแคใส่ไก่นะครับแล้วก็ผักจะเป็นตามชอบเลยเนาะ นะครับอันนี้ก็ได้มาหลายอย่างเหมือนกันนะผักนะฮะ ก็จะมีพริกแกงนะครับพริกแกง อันนี้ซื้อสำเร็จนะครับพริกแกงก็ หอม กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะข่านะครับตำให้เข้ากันนะครับแล้วเราจะเสริมในส่วนของ ผงขมิ้นชันเข้าไปนะครับเพื่อให้สีสันของแกงเรานี่สวยงามขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือก่อนเนาะ ถุงมือตัวนี้นะครับถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งเนาะ จะได้ มือไม่มัน เราสับไก่นะฮะ ใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ครับ ผงขมิ้นชันไล่พระจันทร์ พริกแกง นี่ ข่าครับ น้ำเดือดได้ที่นะครับเราก็ใส่ไก่ลงไป นี่นะครับน้ำปลาร้าไม่คล้ายใส่ลงไป หมดแล้ว น้ำปลาปรุงรสตามชอบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยลำเลียงผักลงไปนะ ขามเปียกครับ งานนี้เราเน้นผัก หนักๆเลยนะครับอันนี้เป็นยอดอะไรส้มปอนส้มพอดีนะเขาเรียกกัน ใส่ลงไป ดอกมะรุม ดอกแคนะครับ ดอกแคนี่เราแกะเกสรออกนะไม่งั้นมันจะขมนะครับ ใส่ลงไป ยังไม่หมด นี่ครับดอกฟักทองเหรอ ผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม ใส่ลงไปครับ ใส่ผักเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้สักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ